เริ่มแรกนะครับสำหรับเราเพิ่งเริ่มใช้งานตัว ChatGPT นะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่า chat dot openai dot com นะครับ ก็จะมาขึ้น interface หน้านี้เนาะเป็นหน้าเริ่มต้นนะครับ ถ้าเรานะครับมีตัวของ ChatGPT อยู่แล้ว เราเคยได้สมัครใช้งานแล้ว เราสามารถกด Login ได้เลย หรือใครที่เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้ครั้งแรกและยังไม่ได้มี Account ของการเข้าใช้งานตัว ChatGPT ครับ เราสามารถกดตรง Sign Up ได้นะครับ เพื่อสมัครเข้าใช้งาน โอเค ผมกดคลิกไปที่ Sign Up นะครับ ในการสมัครเข้าใช้งานนะครับ เราสามารถใส่ในอีเมลได้เลยเนาะ จะใช้เป็นตัวของ Google นะครับ ที่เป็น Gmail หรือเป็น Microsoft Account นะครับ หรือเป็น Apple ก็ได้นะครับ ผมก็กดคลิกเนาะ ผมใช้เป็นของ Google แล้วกันนะครับ ในเมล Gmail ในการสมัคร เมื่อเราทำการสมัครเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นหน้า interface นี้นะครับ คือหน้าเริ่มต้นในการใช้งานตัว ChatGPT หลักๆของ ChatGPT นะครับ ณ ปัจจุบันเนาะที่เราเรียนรู้กันจะมี ChatGPT ที่เป็นเวอร์ชัน จี พี ที สามจุดห้า นะ เป็นเวอร์ชันฟรีครับ ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้เลยแบบฟรีๆ อีกเวอร์ชันหนึ่งครับ เราจะเรียกเป็นตัวของ ChatGPT นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน จี พี ที สี่ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ต้องจ่ายเงินเนาะในการเข้าใช้งานนะครับ ซึ่งข้อดีจะแตกต่างกันเนาะสำหรับใครที่ใช้เป็นเวอร์ชันฟรีที่เป็น สามจุดห้า ใช่ไหมครับ ข้อดีคือประมวลผลได้เร็วนะครับ เพียงเสี้ยววินาทีไม่กี่วินาทีก็ขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับ ส่วนข้อดีของตัว จี พี ที สี่ ที่ต่างกับ สามจุดห้า ตรงที่ จี พี ที สี่ ครับ เนื่องจากเป็นเวอร์ชันที่ต้องจ่ายเงินเนาะที่สามารถจะใช้ตัวของ performance ได้เยอะมากๆนะครับ ก็คือมีความฉลาดกว่าตัวเวอร์ชัน สามจุดห้า เนื่องจากว่าเวอร์ชันสี่อะครับ เป็นเวอร์ชันที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลในการประมวลผลเชิงของ Machine Learning เนี่ยมากมากมากในหลาย ๆ เท่าตัวของตัว สามจุดห้า เลย หมายความว่าตัว จี พี ที สี่ เนี่ยมีประสิทธิภาพ ผมเรียกว่ามีรอยหยักในสมองมากกว่าตัว จี พี ที สามจุดห้า แต่ในการเรียนรู้ของเราครับ แล้วก็การเอาไปทำงานจริงเนี่ย เราใช้เวอร์ชันฟรีที่เป็น สามจุดห้า ก็คุ้มแล้วครับ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่าตรงใจแล้วก็มีความถูกต้องที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าข้อดีของตัว จี พี ที สี่ ที่มากกว่าคือจะมีโซนที่เป็นของตัว plug-in plug-in เช่นถ้าเราต้องการที่จะทำการให้ตัว ChatGPT ครับ สรุปคลิป YouTube ความยาวสักประมาณ สามสิบ กว่านาทีก็ได้หรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้เนาะให้เขาสรุปความรู้ให้เราว่าแทนที่เราจะไปดูคลิป YouTube เราแค่แปะลิงก์คลิป YouTube แล้วบอก ChatGPT ว่าช่วยสรุปข้อความหรือเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ให้หน่อย ตัว ChatGPT ครับจะทำการสรุปเนื้อหาที่อยู่ใน YouTube ให้เลย หรือว่าเราต้องการจะอ่านเว็บไซต์ เราสามารถให้ ChatGPT ครับทำการสรุปเนื้อหาของเว็บไซต์นั้นให้หน่อย หรือว่าหาคำตอบจากเว็บไซต์ข้อความบทความนั้นให้หน่อยทั้งงานวิจัยนะครับ หรือว่างานต่างๆที่เป็นบทความในโลกออนไลน์เนี่ยเราสามารถให้ตัวของ จี พี ที สี่ ครับจะมีฟีเจอร์ของ Plugin ที่เราสามารถ add on เหมือน Google Chrome อะครับ Google Chrome ก็จะมีตัว Plugin เนาะที่เป็น Chrome Store ให้เราดาวน์โหลด Plugin มาใช้ที่เป็น extension ต่างๆ ได้ ตัว ChatGPT ก็มีเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะรองรับแค่เวอร์ชันของ จี พี ที สี่ เท่านั้นนะครับณ ปัจจุบัน ซึ่งเป็นอาวุธลับที่ดีมากๆเนาะที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานและสร้างรายได้ให้เรา เพราะว่าจะมีฟีเจอร์ที่ผมเกริ่นมาเนี่ยในการเอาไปใช้งานได้เลย แล้วมีฟีเจอร์เยอะกว่านั้นเช่นเดียวกัน เช่นฟีเจอร์ในการสร้างเป็นภาพต่างๆเนี่ยตัว plugin ที่ support จี พี ที เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันเนาะที่ support ตัว ChatGPT สี่ ก็จะมีให้เรา หรือว่าใครที่เป็นสายเชิง Data Analyst นะครับ จะมีตัวฟีเจอร์ที่เรียกว่า Code Interpreter ก็คือเป็นตัวที่สามารถจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับ ในเชิงของเช่นผมใส่ไฟล์ Excel เข้าไป ห้าหมื่น กว่าแถว แล้วให้ตัว ChatGPT นะครับช่วยทำการวิเคราะห์ข้อมูลนี้ให้หน่อย แบบเนี้ยตัว ChatGPT สามารถหาคำตอบให้เราได้เลย หรือว่าต้องการจะทำการพอดกราฟที่เป็นรูปชาร์ตแบบต่างๆ แล้วมารวมร่างกันเป็นสร้างเป็นแดชบอร์ดเพื่อจะเล่า storytelling ต่างๆ ได้ ตัวของฟีเจอร์ Code Interpreter เนี่ยก็รองรับความสามารถของ Data Analyst นักวิเคราะห์ข้อมูลแบบนั้นได้เลย หรือโซนของการเขียน programming ตัว ChatGPT สี่ เนี่ย support ที่ดีมากๆเนาะสามารถใช้ตัวฟีเจอร์ของตัว Code Interpreter เนี่ยไปช่วยในการทำงานได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัว default นี้ก็คือตัวปกติเนาะ default ถ้าเรายังไม่ได้ทำการใส่ตัวอื่นแล้วก็ยังไม่ได้ติ๊กเนาะแต่เมื่อเราใช้แล้วก็สามารถกดคลิกจะขึ้นลูกศรเนาะให้เราสามารถใช้ตัวฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านั้นได้นะครับ โอเคนะผมบอกเนาะในคอร์สเรียนเนี่ยครับเราสามารถใช้ได้ทั้ง จี พี ที สามจุดห้า และ จี พี ที สี่ ได้เลยนะครับ ผลลัพธ์ในการทำงานนะปัจจุบันเนาะทำงานและได้ผลลัพธ์ที่มีความใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเราต้องการคิดวิเคราะห์ในข้อมูลที่มีความซับซ้อนมากๆเนี่ยผมก็จะแนะนำความแน่นอนหรือว่าความน่าเชื่อถือของตัว จี พี ที สี่ มากกว่า เนื่องจากว่ามีการประมวลผลของระดับฐานข้อมูลที่เยอะกว่า สามจุดห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ใครต้องการจะใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เป็นฟีเจอร์อาวุธลับต่างๆนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้ตัว จี พี ที สี่ ได้ แต่ถ้าใครต้องการที่แค่ใช้ในการหาแนวคิดต่างๆ ในการเขียนหนังสือเขียนบทความ หรือทำซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยการใช้ตัว สามจุดห้า ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่ในที่นี้ครับผมจะใช้เป็น จี พี ที สี่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ทีละเวิร์กช็อปกันเลยครับ